เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับกลับเข้าสู่สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็จะคุยกับนักวิชาการจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะวันนี้จะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรธวัชชัยสุภดิษฐ์นะฮะรองอธิการฝ่ายวางแผนและก็เป็นอาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและก็สิ่งแวดล้อมจะคุยว่าด้วยเรื่องของผลกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งนอกเหนือจากความเสียหายในแง่ของตัวเงินซึ่งคาดว่าจะเสียหายรวมๆ สี่ถึงห้า แสนล้านเนี่ยนะเงินภาษีอากรของเราเนี่ย แล้วก็นอกจากนี้ตลาดข้าวก็อย่างที่ทราบดีก็ย่ำแย่นะนอกจากนี้ก็ยังมีผลกระทบในด้านอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมาคุยกับอาจารย์ธวัชชัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่ะมุมมองของอาจารย์ในแง่ของผลกระทบของโครงการรับจำนำข้าวในเชิงสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะมีผลกระทบยังไงบ้างฮะ
ครับ ยังไงผมเอ่ออาจจะกล่าวเป็นปริมาณการผลิตข้าวเพื่อให้ปูพื้นกับผู้ฟังก่อนนะครับ
อืมอืมอืมครับ
คือปริมาณการผลิตข้าวสารของโลกเนี่ยมีประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านตัน
อืม
นะครับ โดยประเทศที่ผลิตข้าวมากเป็นอันดับหนึ่งคือจีนเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
ล้านตันนะครับ ต่อปีนะครับ
อืมอืม
แต่เขาก็บริโภคภายในประเทศทั้งหมด
อืม
รองลงมาตามด้วยอินเดียนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านตัน
อืม
เวียดนามอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านตัน
อืม
ไทยอยู่อันดับหกนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านตันต่อปี
อืม
ถ้าคิดเป็นการแชร์ของตลาดก็คือแค่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะส่งออกข้าวแล้วบอกว่าเก็บสต็อกข้าวเพื่อทำให้ตลาดโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงในราคาตามที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเราแชร์ในตลาดแค่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอืม
ทีนี้พอดูในเรื่องของผลผลิตข้าว เปลือกต่อไร่นะครับ
ครับ
ของโลกนะครับ เฉลี่ย เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่
อืม
นะครับ สูงสุดคือประเทศสหรัฐอเมริกา หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่
อืม
นะครับ จีน หนึ่งพันเจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อไร่
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันนะครับ เวียดนามได้ แปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่
อืม
อินโดนีเซีย เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
อืม
ฟิลิปปินส์ หกร้อย กิโลกรัมต่อไร่
อืม
มาเลเซีย ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมครับ
อืม
ลาว ห้าร้อยแปดสิบ
อืม
กัมพูชายังสูงกว่าไทยนะครับ <laughs> ทั้งที่ก็ด้อยการพัฒนามากกว่ากับเราในเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ
ครับ
สี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่
อืม
ของไทยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ สูงกว่าพม่านิดเดียวเองครับ คือที่พม่าอยู่ที่
อืม
สี่ร้อยสิบ กิโลกรัมต่อไร่
เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
อันนี้คือเป็นผลผลิตข้าวต่อไร่เนี่ย เนื่องจากเราใช้ คุณภาพของ คือของเวียดนามเนี่ยที่มีผลผลิตข้าวต่อไร่สูงเนี่ย เพราะว่าพื้นที่ เขาอุดมสมบูรณ์ครับ คือแหล่งปลูกข้าวเขาเนี่ยเขาจัดเป็นโซน อยู่บริเวณปากแม่น้ำ
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ยเขาทำระบบชลประทานค่อนข้างดีครับ
อืมอืม อืม
ถ้าพื้นที่ใดก็ตามที่ระบบชลประทานถึงเนี่ยผลผลิตข้าวจะเพิ่มเป็นครึ่ง สองถึงสาม เท่าเลย
อืม
แต่ของไทยเนี่ยมีระบบชลประทานที่เข้าถึงเนี่ยเป็นแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยผลผลิตข้าวต่อไร่จะต่ำมากอยู่ที่สองร้อยกว่ากิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูต้นทุนในเรื่องของการปลูกข้าวไทยเปรียบเทียบกับเวียดนามนะครับที่เป็นคู่แข่งสำคัญของไทยเนี่ย
อืม
ผมเอาจังหวัดที่ ปลูกข้าวแหล่งใหญ่ของประเทศไทยเลยคือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม
ต้นทุนต่อไร่เราอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท
อืม
ในส่วนของเกินเทอของเวียดนามนะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเห็นว่าของเขาก็ต่ำของเราเนี่ยของต้นทุน
อืม
นะครับทีนี้พอพอมาดูเรื่องของตลาดส่งออกของข้าวของไทยนี่นะครับ
อืม
ของไทยเนี่ยส่งออกตอนนี้ก็คืออยู่อันดับสามอินเดียอยู่อันดับหนึ่งนะครับตามมาด้วยเวียดนามแล้วก็ไทย
อืม อืม อืม
โดยไทยส่งออกข้าวขาวเนี่ยข้าวขาวนะครับประมาณสองจุดสาม
ครับ
ล้านตัน
อืม
นะครับเวียดนามส่งออก ห้าจุดสาม ล้านตันปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ข้าวหอม สองจุดหก ล้านตันเวียดนามส่งออก สองจุดหก ล้านตัน
อืม
ข้าวนึ่งนะครับ สองจุดแปด ล้านตันนะครับจากตลาดทั้งหมด หก ล้านตันส่วนเวียดนามไม่ส่งออกนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่เป็นรายละเอียดที่จะให้ให้ผู้ฟังได้รับทราบนะครับ
อืม
แล้วก็อันนึงที่ น่าเป็นห่วงก็คือใน ในการผลิตข้าวสารทั้งหมด ยี่สิบ ล้านตันเนี่ย
ครับ
เราบริโภคภายในประเทศเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านตัน ยังไงก็ต้องส่งออกประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านตันต่อปีครับ
ก็เกือบครึ่งหนึ่งอะนะฮะอืมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่ ในฐานะวิชาการคนหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันนี้นะครับ ข้าว ข้าวหอมมะลิ
ฮะ
หนึ่งร้อยห้านะครับ
ฮะ
พันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าเนี่ยก็มีประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นกัมพูชาเนี่ย
อืม
ได้นำไปปลูกในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อืมฮึ
ซึ่ง ทำให้ผลผลิตข้าวเนี่ย ออกมาเนี่ยหอมคล้ายๆกับข้าวหอมมะลิไทยครับ
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อว่าเนียงมะลิ
อืม
แล้วก็ส่งข้าวหอมเนี่ยไปประเทศสหรัฐอเมริกาแทนข้าวหอมมะลิไทยโดยพ่อค้าของชาวเวียดนาม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นปัญหากับผลกระทบในระยะยาวของเรารวมทั้ง
อืมอืม
เวียดนามฉลาดมากครับในการที่จะ ตั้งบริษัทร่วมกับชาวพม่า นะครับ
อืม
ประเทศพม่าผลิตข้าวชื่อพอซันมุย
อืม
ซึ่งเมล็ดป้อมสั้นนะครับแล้วก็เมื่อหุงสุกจะยืดยาวไป เกือบสองเซนติเมตรซึ่งเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการการบริโภคข้าวราคาเกรดคุณภาพต่ำนะครับอย่างเช่นแอฟริกาที่เราส่งออกไปนะครับ
อื มอืมอืม
อันนี้เพราะฉะนั้นคู่แข่งของเราเนี่ยที่กล่าวตั้งแต่เริ่มต้นต้นทุนเราก็สูงนะครับ
อืม
ต่อไร่คุณภาพข้าวปัจจุบันนี้เพื่อนบ้านก็ พัฒนาไปเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการประกวดข้าวเนี่ยปรากฏว่าเนียงมะลิที่เขาขโมยพันธุกรรมของเราไปเนี่ยประกวดชนะข้าวหอมมะลิไทยเพราะคุณภาพดินเขายังไม่เสื่อมโทรมเหมือนกับใช่ครับใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาแก้ไขปัญหาให้ยาวในอนาคตครับ
อืม อืม สมบูรณ์กว่าอืมอืมอืม ครับอืมแต่นี่เอเอตอนนี้มาถึงช่วงจังหวะที่มันก็นโยบายรับจำนำนี้เป็นอันมันก็ปิดฉากไปแล้วนะฮะถ้าว่ากันจริงๆเนี่ย
ใช่ครับ
ทีนี้สถานการณ์มันจะยิ่งแย่ลงไปอีกไหมอ่ะ
สถานการณ์คือตอนนี้ในแง่ของ จุดอ่อนของข้าวไทยในการส่งออกเนี่ยผมว่าต่อไปในอนาคตจะไม่ไม่รุ่งเรืองเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเอ่อเหตุผลก็คือจุดอ่อนข้าวไทยเนี่ยต้นทุนการผลิตต่อไร่สูงอย่างที่กล่าวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อืมอืม
ในขณะที่ผลผลิตต่อไร่ต่ำ
อืม
แล้วก็ข้าวเกรดคุณภาพดีเพื่อนบ้านเราก็ผลิตได้แล้ว
อืม
นะครับระบบชลประทานของไทยเนี่ยก็ไม่เหมือนกับเวียดนามเพราะว่าเวียดนามเนี่ยปลูกบริเวณปากอ่าวแม่น้ำนะครับแล้วระบบชลประทานดีของไทยมากของไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับปลูกข้าวจริงๆคือแค่
อืม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ไอ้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 ที่ว่านี่ก็คือลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ต้องพึ่งพาน้ำฝนหมายความว่ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราละเลยมาโดยตลอดคืองบวิจัยเรื่องการผลิตข้าวเนี่ย
อืม
ของไทยแค่หลักร้อยล้านบาทของเวียดนามเป็นพันล้านบาทนะครับ
อืม อื
อันนี้ทำให้เขาสามารถผลิตพันธุ์ข้าวได้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว
ม อืม
แล้วก็จริงๆของไทยเนี่ย ต้นทุนของเราเนี่ยใช้ระบบการขนส่งทางถนนนะครับของเวียดนามกลับใช้ระบบทางน้ำเป็นหลักทำให้เขาต้นทุนถูกกว่า
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็นโยบายข้าวของไทยเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนกลับไปกลับมาบางครั้งก็เดี๋ยวจำนำราคาเดี๋ยวประกันราคาทำให้
อืม
ทำให้การค้าในตลาดเนี่ยมันผันผวนนะครับแล้วกำหนดราคาข้าวไม่ได้ชัดเจนครับ
อืม อืมอย่างไอ้ไอ้ไอ้เหตุหนึ่งมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตต่อไร่ช่วงหลังๆมันมันลดต่ำลงบางคนก็บอกว่า เนื่องจากว่าเราก็มีการเร่งใช้ไอ้พันธุ์ข้าวอายุสั้นที่แบบเอ่อปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวเร็วเพื่อเข้าโครงการรับจำนำอะไรเนี่ยทำนากันทีตอนนี้ก็สองรอบสามรอบนี่ซึ่ง ในในในมองในมุมหนึ่งมันน่าจะดีแต่ทำไมผลผลิตต่อไร่มันยิ่งมันยิ่งแย่ลงแย่ลง
อ่ะคืออย่างนี้ฮะคือปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยสามารถผลิตข้าวคุณภาพดีได้การผลิตข้าวคุณภาพดีก็ต้องใช้เวลาในการที่จะสะสมแป้งของเขาอะครับ
อืม อืม
ก็อาจจะต้องเป็น สี่ห้า เดือนแต่พอเราเร่งการผลิตมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็คือเร่ง เอาพันธุ์ข้าวที่ ให้ผลผลิต ต่อไร่นะครับ
อืม
ที่ที่ที่เน้นเร็ว
อืม
นะครับคุณภาพข้าวก็ลดต่ำลงนะครับแล้วเรายิ่งใช้พื้นที่ดินเนี่ย
อืม
แบบไม่มีการพักพื้นที่ดินเลยนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ใช้อย่างเต็มที่เนี่ยคุณภาพดินก็เสื่อมโทรมลง
ครับ
นะครับแล้วก็ในขณะที่สมัยก่อนเรามีจุดเด่นนะครับก็คือข้าวไทยเนี่ยสามารถ สามารถไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของประเทศใดเนี่ย
อืม
สามารถส่งออกไปตามมาตรฐานของประเทศนั้นได้
ครับ
คนคนไทยนี่เก่งนะครับคือสามารถทำตามมาตรฐานนั้นได้
อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เลยเพราะเกษตรกรเปลี่ยนวิธีความคิดใหม่คือเน้นผลผลิตอย่างเดียว
อืม
เพื่อเข้าโครงการรับจำนำ
อืม
สิ่งที่ตามมาคือเขาก็ใช้ยาฆ่าแมลงสารกำจัดศัตรูพืชอย่างเต็มที่เพื่อได้ผลผลิตในการเข้าโครงการรับจำนำเรื่องคุณภาพว่าทีหลัง
อืม อืม อืม
ซึ่งอันนี้จะทำให้การเข้าสู่มาตรฐานผลผลิตข้าวของไทยเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานอย่างที่เคยเป็น
อืมอืม
ครับแล้วก็ระยะยาวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นน่าเป็นห่วงคือประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เรามีพันธุ์ข้าวเนี่ย จากทั่วโลกนะครับ
อืม
พันธุ์ข้าวทั่วโลก สองหมื่นสามพัน ตัวอย่างพันธุ์เนี่ย
อืม
ในประเทศไทยมีถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวอย่างพันธุ์
อื ม
แต่ปัจจุบันนี้พอเกษตรกรเปลี่ยนแนวความคิดในการที่จะปลูกข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่
อืม
ไปเน้นข้าวที่เพื่อเข้าโครงการรับจำนำอย่างเดียวที่อายุสั้นนะครับ
อืม
ก็ทำให้ละเลยในเรื่องของการรักษาพันธุ์ข้าวของประเทศไทย
อืม
ออกไปนะครับซึ่งทำให้จุดเด่นของไทยที่มีอยู่เนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยในตรงนี้ครับ
อืมอืม อืมอืม ทีนี้ในผลกระทบตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เรา แนวทางแก้อะไรเราจะทำยังไงกันดีฮะเนี่ย
แนวทางแก้ไขเหรอครับในความคิดผมคือในระยะสั้นเอาเอาระยะสั้นก่อนนะครับ
อืม อืมฮึอืม
คือต้องแก้ไขหนี้สินให้เกษตรกรก่อน
อืม
นะฮะเพราะว่าเขาอย่างที่ทราบคือเกษตรกรเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
จะกู้หนี้ยืมสินมาปลูกข้าว
อืม
เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยภาระที่เขารับผิดชอบก็คือดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเกิดจากการที่เขาไปจ้างรถเกี่ยวข้าวมันจะเป็นวงจรกันไปหมดนะครับ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บอกว่าชาวนากลายเป็นผู้จัดการนาไปแล้วอืมอืม
ซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลง ใช่ครับแล้วก็ มันก็จะเป็นวงจรของการติด เอ่อเพื่อกู้ยืมเงินมาใช้ในการปลูกข้าว
อืม
ในล็อตนี้นะครับ
อืม
เสร็จแล้วพอไม่ได้เงินเนี่ยต้นทุนในการที่จะหาเงินมาเพื่อเพื่อซื้อ เอ่อ ปุ๋ยยาฆ่าแมลงพันธุ์ข้าวในการปลูกล็อตต่อไปเนี่ย
อืม
เขาก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเป็นเป็นเป็นวงจรซึ่งต้องแก้ไขเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของการหาเงิน
อืม อืม
นะครับซึ่งเป็นหน้าที่รัฐบาลนะครับที่ในเมื่อคิดโครงการก็ต้องคิดหาวิธีการแก้ไขตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะที่ผ่านมาสองปีกว่าไม่ได้ขายข้าวหรือขายไปน้อยมากจนกระทั่งไม่มีเงินอยู่ในวงจรนะครับ
อืม อืมอืมอืม
งั้นนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ครับ
และก็อันดับสองคือปิดโครงการนี้ซะไม่มีโครงการไหนครับที่จำนำราคาข้าวสูงกว่าราคาตลาดครับ
อืม
เขามีแต่จำนำราคาข้าวในราคาที่ใกล้เคียงหรือต่ำกว่าราคาตลาด
อืม
เพื่อเพื่อให้เกิดสภาพคล่องชั่วคราว
อืม
ปัจจุบันนี้ก็พอเข้าโครงการจำนำเสร็จเกษตรกรก็ไม่มีการไถ่ถอนเลยเพราะฉะนั้นข้าวก็อยู่ในโกดัง
อืม
ผลที่ตามมาคือข้าวที่เก็บไว้นานเกินสองปีคุณภาพข้าวก็เสื่อมลงนะครับ
อืมอย่างตอนนี้ถ้าไปดูราคาข้าวสารเนี่ยเอาเอาข้าวสารนี่ก็แย่แล้วนะเพราะข้าวสารนี่ราคาเฉลี่ยเหลือประมาณสักหมื่นต้นๆเองในขณะที่ราคารับจำนำข้าวเปลือกนี่ยังหมื่นห้าเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นมันโอ้โหมันความแตกต่างกันมหาศาลแล้วพอมันไม่มีโครงการรับจำนำตอนนี้เห็นบอกราคาข้าวเปลือกนี่ลงไปเหลือหกพันเจ็ดพันแล้วมันก็ต่างจาก
ครับ
เดิมที่ชาวนาเคยได้สมมุติว่าหมื่นห้าและเซว่าอาจจะโดนหักความชื้นอาจจะได้สักหมื่นสองหมื่นสามเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ความแตกต่างนี่เท่าหนึ่งเลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ในที่ชาวนาเขาจะปรับตัวทันเหรอมันมันฉับพลันทันทีแล้วไอ้หนี้เก่าก็รัฐบาลก็ยังไม่จ่ายเลยเนี่ยแล้วของใหม่ที่กำลังจะออกมาก็ขายได้ราคาถูกลงอีกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
มันจะเป็นปัญหาใหญ่ขนาดไหน
ใช่ครับใช่ครับเป็นปัญหาใหญ่ครับคือเราไปบิดพลิ้วตลาดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อไป สิ่งที่เป็นตลาดสภาพความเป็นจริงเนี่ยจริงๆเราจะต้องนโยบายรัฐบาลเนี่ย ควรจะต้องลงไปที่หนึ่งการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร
อืม
สองการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้กับเกษตรกรสู้กับประเทศข้างเคียงของเราได้
อืมอืม
แต่เราไปบิดพลิ้วคือไปใช้กลไกของตลาด
อืม
ซึ่งซึ่งมันบิดเบือนตลาดไปอ่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ถ้าเรามาสู่ภาพปกติเนี่ยผลผลิตของเราก็ต่ำอย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ครับในขณะที่คุณภาพข้าวเราก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหาที่สำคัญมากสำหรับชาวนาไทยในอนาคตเลยที่ว่าผมมองว่าโอกาสจะฟื้นฟูมันมีไหมมันก็มีครับ
อืม
แต่หมายความว่าไม่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของตลาดข้าวที่เราเสียไปเกือบหมดแล้วครับ
อืม
ให้กับต่างประเทศ
อืม
โดยเฉพาะคู่แข่งอย่างเวียดนามและอินเดีย
อืมไอ้ไอ้อย่างระยะสั้นๆเนี่ยทำยังไงกันดีในลักษณะที่ราคาข้าวเปลือกก็เนี่ยที่กำลังจะเก็บเกี่ยวกันในช่วงนาปรังรอบนี้นี่ก็โหราคา ทรุดฮวบๆลงทีนี้มันก็จะมีผลกระทบในเชิงสังคมสิ่งแวดล้อมอย่างที่อาจารย์
ใช่ครับ
เพราะว่าเอ่อผมดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทั้งระบบเนี่ย
คืออันนึงที่ยังเป็นพอเป็นตลาดช่องว่างอย่างที่กล่าวเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับ
ครับ
ทางท่านนะครับผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือเรามีตลาดที่เป็นข้าวนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งข้าวนึ่งเนี่ยคู่แข่งเราไม่มีการส่งออก
อืม
เช่นเวียดนามเนี่ย
อืม
จากตลาดข้าวทั้งหมดหกล้านตันเนี่ยเราส่งออกเป็นแค่สองล้านตันเศษ
ครับ
มันยังมีช่องว่างประมาณ สามถึงสี่ ล้านตัน
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะเอาครึ่งหนึ่งของผลผลิตข้าวที่แปดล้านตันเศษนะครับที่เราเหลือส่งออกเนี่ย
อืม
มาแปลงสภาพเป็นข้าวนึ่ง
อืม
โดยเฉพาะข้าวในโกดังสต็อกครับที่อยู่เนี่ย
อืม
ต้องแปลงเป็นข้าวนึ่งแล้วรีบส่งออกควรจะต้องมีทีมงานนะครับปัจจุบันนี้มันเป็นแก้การแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเช่นการหาเงินเอ่อมาจ่ายให้กับชาวนานะครับแต่ปัญหาต้นเหตุคือทำอย่างไรให้ข้าวที่ผลิตได้เนี่ยส่งออกแล้วได้เงินกลับมาสู่วงจรมันมากให้เร็วที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นต้องตั้งทีมงานนะครับคือรัฐบาลจะต้องตั้งทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญในการเฉพาะเลย
อืม
แล้วต้องเดินสายออกต่างประเทศแล้วครับไม่ใช่ตั้งรับอย่างนี้ครับ
อืมอืม
ต้อง ต้องเดินทางไปต่างประเทศประเทศนู้นประเทศนี้ให้ให้เร็วที่สุดแล้วก็เอา ช่องว่างของการตลาดตรงนี้ครับ
อืม
ไปไปขายข้าว
อืม
แล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นกับผู้ค้าเพราะว่าผู้ค้าที่ผ่านมาเขาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นข้าวไทยแล้วว่าคุณภาพจะดีเหมือนเดิม
อืม
นะครับแล้วก็บางส่วนเขาก็เปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเลยก็คือไม่กลับมาซื้อข้าวไทยแล้วเพราะต้นทุนต่างประเทศบางประเทศต่ำกว่าของไทย
ครับ อืมแต่นี่อย่างข้าวนึ่งโดยปกติปกตินี่ก็คือมันก็จะเป็นการแปลสภาพจากไอ้ข้าวที่มันมีความชื้นเยอะๆเนี่ยนะฮะก็
ครับ
ก็เอาไปไปทำเป็นข้าวนึ่งซะก็คือเอาไปตากแห้งเนี่ยแต่นี่ไอ้ข้าวที่มันอยู่ในโกดังเนี่ยมันมันจะเอามาแปลสภาพเป็นข้าวนึ่งได้ฮะ
ได้ฮะได้ครับคือข้าวนึ่งเนี่ยสามารถนำไปคือบางตลาดนะครับที่เขาต้องการข้าวนึ่งเนี่ย
อืม
เช่นตลาดที่บริโภคข้าวนึ่งก็มีหลายประเทศนะครับ
อืม
ที่เขาต้องการไปถึงปุ๊บคือข้าวนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนข้าวที่เกือบสุกสุกแล้ว
อืมอืม
ครับแล้วก็สามารถไปใช้ หุงไม่เอ่อโดยใช้ระยะเวลาสั้นนะครับในการที่จะจะหุงก็สุกเลยครับ
อืม อืมมันก็คือเอาไปทำเหมือนคล้ายๆโจ๊กอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมเพราะนั้นเพราะนั้นแนวคิดอาจารย์ก็คือไอ้ข้าวที่อยู่ในโกดังเนี่ยมาแปรสภาพเป็นข้าวนึ่งซะ
ครับครับ
อืม
ยังมีช่องว่างตรงนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านตันครับ
อืมอืมอืมแต่รัฐบาลเองในแง่ของการเจรจาอย่างที่อาจารย์ว่าออกไปเดินสายอะไรนี้ก็ดูเหมือนก็ดูตอนนี้ก็มีออเดอร์เดียวที่ออกมาพูดก็คือจีนเนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ ครับของจีนใช่
ที่ว่าไปเจรจาแต่ว่าประเทศอื่นก็ยังไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
ครับใช่ครับ เชิงรุกของเราน้อยครับคือเราตั้งรับเราคิดว่าเราจะเป็นผู้นำตลาดคือหลักความคิดตั้งแต่เริ่มต้นก็ผิดแล้วว่า
อืม
ถ้าเราคิดว่าตลาดข้าวไทยเราส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วบอกว่าเราจะสามารถ เอ่อเป็นผู้นำทางการตลาดในการกำหนดราคาได้อย่างที่ผมบอกอันนี้คิดผิดเลย
อืม อืมอืม
เพราะเราแชร์ตลาดอยู่แค่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดข้าวทั่วโลก
อืมอืม
สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่เป็นผู้นำทางการตลาดก็หลักคิดตรงนี้ก็ผิดตั้งแต่เริ่มต้นของการที่จะกำหนดราคาแล้วครับ
อืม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 เพราะนั้นเรา
อันนี้ครับ
ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
อันนี้ก็คือปัญหาที่ที่ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรเลยนะสำหรับประเทศไทยเพราะว่า ในจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่ทำเกษตรกรรมนะครับ
อืมฮึ
ห้าจุดหกศูนย์ ล้านครัวเรือนเนี่ย เป็นชาวนา
อืม
สามจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนนะครับ
อืม
ที่เป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ประเทศไทยมีชาวนาที่อยู่ประเภทนี้เยอะมากและแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อปลูกข้าวครับ
อืมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เขาคงอยู่ในภาวะค่อนข้างแย่เลยล่ะนะฮะอืมอืม
ฮะลำบากฮะลำบากมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
จะทำอย่างไรที่จะ ทำให้กระบวนการปลูกข้าวได้คุณภาพดีกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ความหลากหลายทางชีวภาพกลับมาเหมือนเดิมนะครับและตลาดต่างประเทศให้ความเชื่อมั่นข้าวไทยเหมือนเดิมอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับคนที่จะมาเป็นผู้บริหารในอนาคตนะครับ
อืม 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 อืมเพราะฉะนั้นสส่วนหนึ่งที่ควรเร่งทำนอกเหนือจากไอ้เรื่องการระบายนี่ในในแง่ของการปลูกนี่ก็คงต้องทำโซนนิ่งกันอย่างจริงจังนะอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับคือเราใช้เราอาจจะใช้อย่างนี้ฮะคือเรามีพันธุ์ข้าวที่เป็นประโยชน์หรือว่าที่เราสะสมไว้เนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสายพันธุ์
อืม อืม
ซึ่งเก็บสะสมโดยกรมการข้าว
อืม
นะครับแล้วก็เป็นธนาคารข้าวตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ
อืม
ผมผมยอมรับในแนวแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยพยายามที่จะทำธนาคารข้าว
อืม อืม
เก็บพันธุ์ข้าวของไทยที่มีกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สายพันธุ์ไว้
อืม
เพื่อให้ เกษตรกรไทยในอนาคตใช้ประโยชน์จากพันธุ์ข้าวเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์มันจะมีจุดเด่นของตัวเอง
อืมอืม
มีความอร่อยไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์ข้าวไทยซึ่งไม่เหมือนกับพันธุ์ข้าวที่อื่น
แล้วมันก็เหมาะเหมาะเหมาะกับสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งบริเวณการจัดโซนอย่างนี้เนี่ยต้องเอาพันธุ์ข้าวที่มีความเหมาะสม
อืม
และ ทำให้เกิดการตลาดมันเกิดความหลากหลายครับ
อืมอืม
เช่นถ้าใครต้องการข้าวรสชาตินี้ลักษณะอย่างนี้ต้องใช้พันธุ์ข้าวนี้ส่งออกไปกำหนดโซนออกมาครับว่า
อืม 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 อืม
อาจจะตลาดชั้นบนนะครับว่าต้องการข้าวประเภทไหนโซนไหนปลูกได้ให้โซนนั้นปลูก
อืม อืม อืม
ตลาดข้าวระดับล่างโซนไหนพอปลูกได้โซนนี้ปลูกมันจะได้ไม่เกิดการทับซ้อนที่ปลูกข้าวลักษณะสายพันธุ์ใกล้เคียงกันเหมือนเป็นปัจจุบันนี้ครับ
อืม อืม อืมเพราะจริงๆบางบางบางสายพันธุ์อย่างผมจำได้อย่างแถวพัทลุงเขาก็จะมีพันธุ์พิเศษที่โอ้โหขายได้แพงเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
พันธุ์ข้าวไทยเนี่ยมีหลายสายพันธุ์ที่คุณภาพที่
อืม
แต่ละภูมิภาคจะมีความอร่อยไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เช่นถ้าข้าวหอมมะลิก็ต้องยกให้หนึ่งศูนย์ห้าของสุรินทร์ใช่ไหมครับ
อืมอืม
หรือถ้าเขตภาคกลางก็ต้องเป็นปทุมธานี อะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม
ก็แต่ละแห่งก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่
อืม ครับ
ตามรสชาติที่แตกต่างกันออกไปซึ่งอันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์ข้าวไทย
อืม อืมอย่างอาจารย์พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องไอ้การใช้ปุ๋ยการทำเพื่อเร่งไอ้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 ผลผลิตให้มันออกมาเร็วเนี่ยมันก็ทำให้พื้นดินมันไม่ได้พักเนี่ยอันนี้อันนี้มีแนวคิดที่จะเอ่อแก้ไขยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมาก
อืม
ปุ๋ยเคมีโดยส่วนใหญ่อย่างที่ปุ๋ยที่ใส่ข้าวนะครับก็คงจะทราบกันว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นไนโตรเจน
อืม อืม
โดยเราไม่เคยเติมธาตุ อาหารรองอื่นๆลงไปในดินเลย
อืม
ใช้แต่ไนโตรเจนอย่างเดียว
อืม
นะครับซึ่งผลตามก็คือเติมแต่ไนโตรเจน มันข้าวเนี่ยเจริญเติบโตเร็วให้ผลผลิตเร็วจริง
อืม อืม
แต่ธาตุอาหารเรา ไปหมด
อืม
นะครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหา
ครับอ้าวสายหลุดซะแล้วอืมเดี๋ยวตามเดี๋ยวโทรกลับนะฮะก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยฮะการใช้ปุ๋ยเคมีหลายๆคนก็บอกว่ามันอาจจะต้องกลับมาฟื้นฟูดินใช้ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้น นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนื่องจากเราพยายามจะเร่งผลผลิตให้มันออกมาเร็วก็ใช้ปุ๋ยเคมีกันซะเยอะอ่ะอาจารย์กลับมาแล้วครับ อาจารย์ครับ
ครับครับ
อ่าอ่าอ่าเมื่อกี้สายหลุดนะเอาเอาเอาในส่วนของเรื่องปุ๋ยเคมีฮะเมื่อกี้อ่า
ครับครับ อ่ะ คือเราต้องเติมธาตุอาหารรองนะครับโดยธาตุอาหารรองโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์ครับ
อืม อืม
อ่ะซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยเราเกษตรกรไทยโดยส่วนใหญ่จะน้อยรายที่จะดำเนินการทำ
อืม
ถึงแม้จะมีกลุ่มเอ่อ หลายๆกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มของอาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธรที่พยายาม
อืมอืมอืม
เอ่อฟื้นฟูสภาพการปลูกข้าว
ครับ
ของของไทยนะครับตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยกลุ่มพวกนี้
อืม
ถูกนโยบาย จำนำราคาข้าว จนกระทั่งกลุ่มพวกนี้อ่อนแอลงไปเยอะเลยครับ เพราะว่า
อืม
เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะปลูกข้าวอินทรีย์นะครับซึ่งขายได้ราคาสูงกว่าราคาตลาด
อืม อืม
แล้วก็คุณภาพข้าวจากคุณภาพข้าวออกมาดีกว่าแล้วปรับปรุงคุณภาพดินด้วย
อืม อืม
แต่พอมีการจำนำราคาข้าวที่ราคาสูงกว่าตลาดเนี่ยเกษตรกรบางส่วนก็หันไปปลูกข้าวโดยใช้สารเคมี
อืม
เพราะว่าง่ายกว่า
อืม
ไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ไม่ต้องมาป่วยเหนื่อยในเรื่องของการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะ
อืม
อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาในในระยะยาวของโครงการต่างๆที่มีคนหลายคนคิดที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับช่วยกันขับเคลื่อน
อืม อืม
ตอนนี้ปราชญ์ชาวบ้านก็เลยไม่รู้จะหันเหไปทางไหน เพราะว่า
อืม
เกษตรกรก็บอกอ้าวปลูกข้าวโดยใช้อินทรีย์กับปลูกข้าวโดยใช้เคมีเคมีเร็วกว่าได้ราคาดีกว่าอีกอะไรทำนองเหล่านี้ครับ
อืม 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 อื
อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในวังวนของของคุณภาพข้าวของไทย
ม อืมอืมฟังแล้วก็น่าเป็นห่วงนะยิ่งโอ้โหอาจารย์
น่าเป็นห่วงครับ
อาจารย์เอาภาพเรื่องผลผลผลิตต่อไร่มาให้ดูนี้ก็โอ้โหฟังแล้วก็หดหู่เราเคยเป็นประเทศผู้ผลิตอันดับต้นๆแต่โอ้โหผลผลิตต่อไร่เรามันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินแพ้กระทั่งเขมรเนี่ยนะโอ้โห
ครับ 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 ฮะ ฮะเขมรครับลาวเราก็แพ้นะครับ
อืม
<laughs> ชนะได้แค่พม่าครับ
มันมันฟังฟังดูแล้วมันไม่ค่อยน่าเชื่อแล้วทั้งที่ก็มีการใช้ปุ๋ยเคมีแต่ทำไมผลผลิตต่อไร่มันกลับกลับไม่ดีอ่ะ
คือเราใช้ปุ๋ยเคมีมานานนะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าเรา
เออ
พอเรามีปัญหาเนี่ยเกษตรกรไทยเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถามว่ามีความรู้ในระดับหนึ่งไหมก็มีครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเหมือนการให้ยาเนี่ยเป็นเป็นแพ็กเกจนะครับ พอถึงเวลาก็ให้ถึงเวลาให้ไม่รู้มีโรคหรือแมลงหรือไม่ก็ให้
อืม อืม
ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ครับ
อืม
เอ่อ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือเคยใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้น
อืมอืมอืม
ครับไม่ได้ตรวจมีการตรวจสอบคุณภาพดินว่าตัวเองขาดสารอาหารอะไรนะครับแล้วจะเติมอะไรเข้าไปในดิน
อืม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 
ก็ไม่ได้มีการสำรวจ
คือความหมายมันหมายถึงว่าแรกๆมันอาจจะยังให้ผลผลิตต่อไร่เยอะอยู่แต่ว่าพอยิ่งนานวันนานวันไอสารอาหารบางอย่างมันหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออืมอืม
เพราะสารอาหารบางอย่างมันหายไปเนี่ยมันก็เหมือนคนที่เราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็
อืม อืมอืมอืมก็ก็แคะแกลนซะละอืมอืม
ก็อ่อนแอ ใช่ครับอ่อนแอพออ่อนแอเสร็จนะครับโรคก็เข้ามารุมเรา
อืมอืมอืม
ครับพอโรคเข้ามารุมเราผลผลิตที่จะให้มากขึ้นกว่าเดิมก็จะคงจะไม่ได้เท่ากับที่คนที่ร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรง
อืม อืม แล้วแล้วผมผมคุยกับโรงสีบางโรงเขาบอกหลังๆไอ้ผลผลิตเอ่อข้าวเปลือกเราเนี่ยเวลาไปสีมันข้าวสารมันก็ป่นซะเยอะนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากไอ้ที่เมื่อกี้อธิบายเรื่องคุณภาพแป้งที่มัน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 อายุมันสั้นมันก็เลยทำให้ป่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือการสะสมแป้งเขาเรียกข้าวตั้งค้องนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ต้องใช้เวลาในการสะสมข้าวที่คุณภาพดีจะใช้เวลาในการสะสมแป้งนานครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าข้าวที่ ปลูก สามสี่ เดือนได้ผลผลิตเนี่ย
อืม
มันจะเป็นข้าวที่เอ่อเขาเรียกว่าคุณภาพแป้งไม่ดี
อืม
แล้วก็เป็นข้าวเวลาหุงมันก็จะอ่อนนะครับซึ่งซึ่งบางแห่งเขาไม่ชอบเลย
อืม อืมอืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแต่เข้าโครงการและจำนำได้เหมือนกัน
ครับอืมเพราะนั้นดูภาพใหญ่แล้วคงต้องเร่งสังคายนากันทั้งระบบเลยมั้งฮะเนี่ย
ครับ ใช่ครับต้องแก้ไขทั้งระบบเลยครับ
อืมอืม แต่ในเบื้องต้นถ้าฟังดูนอกเหนือจากไอ้ปัญหาที่ต้องระบายสต็อกในแต่ว่าไอ้ในแง่การผลิตนี่อาจจะต้องเร่งทำด่วนเลยก็คือเรื่องของโซนนิ่งแล้วก็จัดพันธุ์ข้าวให้มันเหมาะสมกับพื้นที่แต่ละพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ครับ ให้กำลังใจเกษตรกรหน่อยของไทยยังมีจุดแข็งนะครับ
อืม อืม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 
อ่า คือจุดแข็งของข้าวไทยเนี่ยก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในการส่งออกอาหาร
อ่ะ ครับ
ถ้าเทียบกับเวียดนามเนี่ยคือคือสมัยก่อนเนี่ยคุณภาพข้าวของไทยเนี่ยนอกจากในเรื่องของคุณภาพข้าวที่อร่อยกว่าแล้วเนี่ย
อืม อืม
ความปลอดภัยในการบริโภคเวียดนามเนี่ยใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมากกว่าเมืองไทย
อืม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 
ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกษตรกรไทยหันกลับไปใช้ในกระบวนการของการผลิต
อืม
ที่เน้นความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเข้าสู่มาตรฐานเนี่ยของไทยก็จะเหนือกว่าเวียดนาม
อืม อืมอืม
รวมทั้งคุณภาพข้าวของไทยที่ถึงแม้เขาจะมีการลักลอบนำพันธุ์ข้าวของไทยไปปลูกนะครับ
อืม
แต่เราก็ยังมีกระบวนการของการพัฒนาพันธุ์ข้าวไทยมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งแม้จะกัมพูชาจะขโมยไปเนี่ยบางส่วนแล้วไปตั้งชื่อของตัวเองว่าเป็นเนียงมะลิเนี่ย
อืม
แต่ของมะลิไทยก็มีกระบวนการของการปรับเปลี่ยนคุณภาพข้าวไทยให้ให้ดีขึ้น
อืมอืม
นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการประกวดเนี่ย พอเราไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจการลงทุนเรื่องงบวิจัยเราน้อยเมื่อเทียบกับเวียดนามนะครับ
ครับ อืมอืม
กลายเป็นว่าเนียงมะลิชนะข้าวหอมมะลิทั้งที่หอมมะลิเป็นต้นตออยู่ที่ประเทศไทย
อืมอืมเออฟัง
ครับ รวมครับ
ฟังแล้วก็น่าเศร้า
อ่า
<laughs> ฮะครับฮะอ่ะต้องขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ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 ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ฮะรองศาสตราจารย์ดรธวัชชัยสุภดิษฐ์นะฮะรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและก็อาจารย์ประจำคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะฮะก็พูดถึงเนี่ยนะผลผลิตข้าวของไทยที่โอ้โหฟังดูแล้วก็เศร้านะผลผลิตแค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ก็เป็นบ๊วยเลยในกลุ่มของผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็ ผลพวงจากโครงการรับจำนำที่เราเร่งปลูกกันเนี่ยมันก็ทำให้คุณภาพข้าวก็แย่ลงผลผลิตต่อไร่ก็แย่ลงนะฮะ สูญเสียความเป็น ผู้ส่งออกชั้นนำไปซะแล้วนะฮะก็คงจะต้องใช้เวลากันอีกนานเลยฮะที่จะต้องฟื้นฟู สิ่งต่างๆให้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว สิบเอ็ดนาฬิกากลับมาใหม่ครับ